สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็อยู่ที่หมู่บ้านห้วยกุ้งนะคะ ก็คือบ้านฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมาหาของป่านะคะ หรือว่าผักที่ขึ้นตามฤดูกาลในช่วงนี้นะคะกำลังออกใหม่ๆค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกลงมานะคะ ตกลงมาได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ น้ำก็ขุ่นค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปหาปลากันไหมฟ้า
ไหน
ไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหาปลา เราจะไปหาลูกลูกอะไรนะ ตัวอะไรนะ ที่มันดำๆอ่ะ เอ๊ะ ปากกาปัญญานะ มันจะเหมือนแมงขี้ขี้ควายอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่แมงขี้ควาย มันจะอยู่ในในอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะปากกาอะไรปัญญา
คือมีค่ะ
คือมีค่ะ เนี่ย คือมีค่ะนะคะ แต่ว่าภาษาไทยนี่น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าที่เขาเรียกกันก็จะเป็นแมงขี้ควายนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในขี้ควายนะคะ <laughs> เอางงละสิ <laughs> หนูก็งงเหมือนกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวตามน้องเข้าไปในป่าก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือหมู่บ้านต้นกล้วยสิงเข้าไปในกล้วยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาทักทายฟ้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะฟ้า
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ มาห้วยกุ้งเมื่อไหร่ต้องพึ่งฟ้านะคะ เพราะว่าฟ้าก็ชำนาญทางแล้วอู้ดอกไม้สวยจังเลยอะแก้ดอกนะพอพอกอะ ดอกไม้สวยมากเลยมาอยู่บนต้นไม้ทุกคน ดอกอะไรสวยงามขนาดนี้ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ตามแม่ฟ้าไปนะคะ หรือว่ามือกาไปค่ะ มือกาสแลแต่ว่าโคมิค่ะ แกนน้ำลายตัวเองนะคะ <laughs> อู้มะม่วงต้นนี้ลูกดกมากหนูจะไม่กินมะม่วงอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนั้นอ่ะ ปากมันอ่ะโอ้ <laughs> ไม่ใช่ปากมันปากหนูนั่นแหละ คือมันเป็นแผลค่ะ ไปกินจากต้นต้นมันนะคะอู้เยอะมากเลยอ่ะทุกคนนี่ โอ้มีขานะคะ เยอะมาก นี่เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บมาหนึ่งเขาเรียกว่ารังหรือเปล่า หนึ่งรังนะคะ เพื่อที่
ตัดทางเหรอ
มันเยอะมากเลยนะคะ
เดียว ทันดุทันดุนี่
เนี่ยจะบอกแล้วมันอร่อยมาก มันเป็นแมงขี้ควายเหรอ
อืม
เดี๋ยวตามฟ้าไปดูอีก ฟ้าฟ้าไม่ได้ไปเก็บนะไปเก็บมะม่วงแก้วแก้วที่ซอผู้ชายถ้าคนอื่นอะไรไม่ซอไม่ล้างนะคะอันนี้ก็คือปลอดสารพิษนะคะแล้วก็
เมื่อก่อนเราจับเองนะเนี่ย
ปากก็จะเป็นแผลเหมือนหนู <laughs> ไม่ใช่ หนูกินไม่เป็นอ่ะ
อืม
ปากก็คือเป็นแผลเลยอ่ะ
ถูกละ
มะม่วงสามปีหรือเปล่า นี่นะคะทุกคน อันนี้กำลังออกมาใหม่ๆเลย อาบัวซาเลซอวะ
ไม่ลงดินหมดแล้วโอ้แต่ยังมีอยู่
อันนี้ ยังมีอยู่เหรอ โอ้มีอยู่เยอะเลยเห็นไหมคะ อาจจะไม่เห็นนะคะเพราะอ๋อนี่นี่นี่ มีอยู่ค่ะ
เพราะมันกินนี่เดี๋ยวน้อยก็ลงดิน
อาเกียนนี้หมดแล้ว อีกหน่อยมันก็จะลงเข้าไปในดินนะคะ
โน่นเลยจะบนอยู่ได้ไหม
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกค่ะ โอ้ยตรงนี้ก็มีนะเนี่ย โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ นี่ทุกคนอันนี้ก็มีนะคะเยอะมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูที่นู่นก่อน ทุกคนตอนนี้นะคะเราไม่ได้ก้าวออกไปไกลจากหมู่บ้านเลยนะคะของกินก็คือมีเยอะมาก โดยเฉพาะแมงเนี่ยแมงขี้ควายเนี่ย เยอะมากดูอู้ อู้มันก็ มันเกาะฝั่งนี้เยอะมากทุกคนขึ้นมาดูฝั่งนี้ค่ะป้า เนี่ยมันเยอะมาก โอ้
โน่ทำไม
ดู แล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นะข้างบนเดี๋ยวเราไปดูข้างบนค่ะตามน้องไปดูข้างบนก่อนค่ะ โอ้โห <laughs> ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าถ้าไม่ล้มไม่ใช่มดนะคะก็มาดู นี่ทุกคนอันนี้เยอะมากอู้บินหมดเลยอ๋อไม่ใช่นะตะกะเต นี่ โอ้ ของอร่อยมันอยู่ข้างในด้วยนะ เนี่ยทุกคน มันอยู่ข้างในด้วย นี่มันเยอะมากมันเยอะแบบสุดๆเลยอะแล้วก็ ป้าก็เก็บแล้วข้างล่าง ฟ้าอันนี้ค่ะ
เอออะไรเนี่ยนะคะ
นู่นอันนั้นกำลังเพิ่งออกนะคะ
กำลัง โอ้แล้วใส่ชีวิตหมดเลย
นู่นให้ ให้ป้าเก็บก่อนนะคะ นี่วิธีการเก็บ หมุนหมุนหมุนเข้าไปค่ะแล้วก็กรอกใส่ปากเลย
เออไม่ใช่
<laughs> นี่นะคะ อันนี้มีไหม โอ้มีอยู่นะ นิดนึงแต่ไม่น่าปล่อยเข้าไปเถอะอันเนี้ย โชคดีไปนะ <laughs> มีเยอะมากขนาดใกล้ๆเองนะเนี่ยก็คือหมู่บ้านอยู่ข้างล่างนี่เองนะคะ สังเกตนะคะก็จะเห็นหลังคาบ้าน ของพี่น้องที่นี่อยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นหมักปิงนะคะ ต้นมันก็ ออกใบเขียวๆแล้วยอดอ่อนๆมันเยอะมากเลยฟ้า
เดี๋ยวรอแล้วเหรอพ่อว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ ฟ้าบอกว่ามันมีเยอะมาก มันไม่ได้มีแค่นี้นะ อยากจะบอกว่าเสน่ห์ของที่นี่นะคะ ก็คือของกินเยอะดีค่ะ <laughs> ของกินหรือว่าเขาเรียกว่าของป่าค่ะ เยอะดีค่ะ ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขายังอนุรักษ์อยู่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ให้ฟ้าเก็บไป ก็ให้มันลงไปในช่องว่างๆก่อนนะคะ แล้วก็บิดบิดบิดมันค่ะ นี่ถ้าจะเก็บหมดในป่านี้นะคะ น่าจะเต็ม <laughs> เต็มอะไรค่ะ ฐานที่แม่เอามานะคะ สองแม่ลูกช่วยกันเก็บค่ะ อันนี้ต้นน้อยหนาหรือเปล่า นี่นะคะ รอบๆเขาก็จะปลูกผลไม้พวกลำไยนะคะ แล้วก็จะเป็น มะขามมะม่วงพวกนี้นะคะ น้อยนาค่ะ เยอะมาก มะปิงนี่ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นตามธรรมชาติเองค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยก็คือ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าสงบดีค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเครือญาติกันเองนะคะ ตอนนี้ก็คือป่าหนูเลิกคันแล้วค่ะ เพราะว่ามันไปเดินใส่อันเมื่อกี้อันนั้นนะคะ ฟ้าฟ้านี่เบียร์กระซุกระซุเออ <laughs> ถ้าคุณสาระเลยตะแก พอนะคะเนี่ยเก็บพอทักคน หญิงแกร่งแห่งห้วยกุ้งนะคะ สองแม่ลูกค่ะ
อืม ดิ
โอ้
ที่
นี่ทุกคน
มาจุไหนอ่ะฟ้าเลย
โอ้อาซาซู มันเยอะมากเลยค่ะ นี่นี่นี่ปีเถอะเกียว อี
เพื่อนตะปู
สนุกมากเลย
อะไร
เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกินอ่ะ คั่วกินดีกว่า
อะไร
อู้มันบี <laughs> นี่นะ โอ้ย มันยุกยุกยุกยัก
มาหงกุยไหน แล้วมาปูแล้วก็จับดี
โคมิค่ะ
อุ้ยตาเราสับเกชอบ แบบมันเราเบ้ เบ้ ตะกุ
นี่นะคะป้าเขาก็จะใช้สูตรสูตรสูตรของป้านะคะถ้าเป็นเราเราก็จะผ่าออกมาแล้วก็มันก็จะบินหนีไปหมด ค่ะทุกคนหลังจากหาแมงขี้ควายเสร็จนะคะเราก็จะไปหาปลาต่อค่ะ ปลาต่อไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ปลาตัวต่อ
ลาต่อ ลาต่อ
<laughs> ไปหาปลาต่อ วันนี้เราเดินไปนะคะวันนี้ทีมงานเราเยอะมากค่ะนำเสนอด้วยเซอร์กอพ่อ <laughs> พอตีเซอร์กอพ่อไม่ใช่ละ <laughs> เขาบอกว่าให้เรียกพี่ก็พอค่ะอย่าให้เรียกพอตีค่ะ พอตีดูแก่ไปนะคะ
ก็พอตีเขาถือกัน
<laughs> แล้วก็ ลิขเสียแบบเจ้ามีแล้ว <laughs> แต่ลิขเสียโอ้เขาไม่ใส่รองเท้านะคะ เนี่ย แล้วก็อย่าปลานะคะ
ลา
<laughs> อย่าปลาแล้วก็แบะไปด้วย
ลา
ข้างหลังนี่ก็คืออาวุธนะคะ ดูกันแต่ตัวค่ะ วันนี้เรามีทีมงานเยอะมากค่ะบึกบึนและ และถึกถึง <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นวัดห้วยกุ้งนะคะแต่ไม่มีพระนะคะ มีแต่วัดค่ะ
อ๋อพระสาลีพระสาลี พระสาลี พระสมัยพระสมัยเจ้าวาด
ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหมคะน้ำก็
สมัยเจ้าวาดอยู่ปากลาเลยว่า
น้ำห้วยอยู่ใกล้ๆเองนะคะ
มีข้าวมีน้ำให้กิน
ข้าวมีน้ำให้กิน
ให้ฉันให้ฉันให้กิน แต่การนี้สีนี้ก็เลยแต่ข้าว แต่ฉันไม่ไม่เก็ตจุ่มแล้วไม่ก็
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงครึ่งทางหรือยังก็ไม่รู้นะคะ ก็กำลังเข้าสู่ ป่าไม้สักนะคะ หรือเปล่า <laughs>
แต่ว่า
นี่นะคะ เราก็เข้าสู่ป่าไม้สักนะคะเมื่อกี้เราผ่านป่าไม้ไผ่มาแล้วค่ะ ก็ คือเราจะเดินตามห้วยนะคะเพราะว่าเราจะ หาปลาตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาค่ะก็เลยไม่ได้เอารถมานะคะ เนี่ย มุขาคือ
เมื่อครอบอาหารว่าอะไรมันจะ
นะคะคนที่เรียกว่าญาปุลานี่นะคะชื่อก็คือพัสสังงีนะคะ <laughs> พัสงี ส่วนเสื้อแดงนี่เชื่อเลยนะ ฟ้าหนูแบบจ้ามีดีแล้ว หนูมีดีแหละ
เที่ยวหมดไหน
ฮะ
มีรักไหนมีรัก
อนุรักษ์
มีรัก
<laughs> นิรัต หรือเปล่าน่าจะใช่นะคะ
แต่ถ้าพูดกุ้งเนี่ย
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แยกทางกับ พวกยาปลาแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็จะไปหาปลาค่ะแต่ส่วนเราอาจจะไปหาเห็ดค่ะ แยกทางกันนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก ไปอีกไกลไหมฟ้า อีกนิดเดียวนะคะจะไปหาเห็ดค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงดงต้นสับเสือนะคะเราแยกทางกับพี่เขาเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ เนี่ยเขาแกล้งหนูอ่ะก็คือเขาให้หนูเหยียบขี้ควายเมื่อกี้นะคะเขาให้หนูมองบนต้นไม้ค่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปฟังคนอื่นเยอะค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าตามคนอื่นเยอะก็อยากจะเห็นผลที่ที่ที่เจอเหมือนน้องก็คือเหยียบใส่ระเบิดนะคะ เดินเข้ามาในป่า มากับฟ้าสองคนนะคะ
ก็ได้แค่ไล่มวยนี่ นะคะนะคะ
นะ เจ้าโอ้ย เดี๋ยวเราดูแถวๆนี้ก่อนนะคะว่ามันมีไหม อันนี้เห็ดอยู่ เห็ดขาวๆอ่ะ เดี๋ยวโอ้
คุยจูเลย
ไม่มีอ่ะมันแห้งหมดแล้วอ่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากจุดที่เราบอกว่ามีเห็ดนะคะแต่มันไม่มีนะคะ เราก็กลับมาหาพี่เขาค่ะที่หาปลานะคะ ตอนนี้ก็คือน้ำมันขุ่นนะคะเราก็จะใช้แหค่ะ แต่เราไม่รู้ว่า น้ำมันจะลึกประมาณไหนนะคะ อากาศอับชื้นมากนะคะเอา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  โอ้โหเหยียบซะ ไปไหน
ได้หรือเปล่า อ่าได้แค่ตะกันได้เชื่อกันได้
โอ้ผีเสื้อสวยมากเลย ฟ้าจะพาไป ในห้วยนะคะมันลึกไหมล่ะ
ลูกบ้า
ไปก่อน
เออ
หน่วยกล้าตายไปก่อน เดี๋ยวฉันจะตามไป
ไม่ตายหรอก
น้ำมันขุ่นนะคะไม่ลึกว่ะ
โอ้โหเนี่ย ได้ได้ปลาได้ปลาแล้ว
ไม่ลึกนะคะนู่น นู่นนู่นเขาได้ปลาแล้วนะคะ สังงี้เนี่ยอย่าพ้นจะล่อ อันหลักหัวเลย น้ำมันเสียดังนะคะเขาไม่ได้ยินเราค่ะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากลับมาแล้วนะคะ นู่นผีเสื้อเยอะมาก เฮ้ยดอกไม้สวยมาก ดอกไม้ป่า ธรรมชาติที่สวยงามมันมีผีเสื้อหลายแบบมากเลย สวยมากเลย ค่ะทุกคนตอนนี้เราไปหาปลากันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ เดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นู่นเขาหาปลา อุ้ยสังงีได้ปลาอีกแล้วนะคะ สังงีหรือว่าฉายาก็จะชื่อว่า เหนียปลานั่นเองค่ะ อืม เลยเลยปะ ฟ้าจะพาไปหาอะไรไม่รู้นะคะ สอะไรปะ อ๋อฟ้าเจอ อะไรนะ ปะกอนจันนะคะแล้ว นี่ค่ะ พวกมีขานะคะ ก็
มาเถอะ
ให้ฟ้าเก็บไปก่อนนะคะอ๋อ ฟ้าต้องการมีด มีหมอนเอ้ยมีหมอน
นี่หมอ
<laughs> โอ้ยชิแก้วแก้วยังไงกัน
เดี๋ยวเรา
ให้ฟ้าเก็บอันนี้ก่อนค่ะ แมนก่อนนะคะ ไม่ได้เอาน้ำมาค่ะหิวน้ำมากเลย โอ้มันหลุออกมาหมดแล้วฟ้า อย่าบอกว่าช่วงนี้มันออกมาเยอะมากเลยนะคะที่บ้านน้องไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าที่บ้านฟ้าเนี่ยก็ยังเป็นอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือว่าคนไม่เยอะ
คนเยอะ ไม่เจอที่
อะ นู่นค่ะ เดี๋ยวเราลงไปหาพี่เขาไหม อ๋อมันมีที่นี่
อืม
เครือหนึ่งนะคะ
ไม่ยังไม่เจอ
ไม่มี นี่ ของอร่อย โคมีค่ะ โคมีค่ะ รู้สึกว่าภาษาตัวเองเหมือนจะพูดไม่ค่อยชัดแล้วนะ <laughs> ภาษาไทยก็นู่นนู่นนู่นมีที่นู่นเลยนะ คนนู่นฟ้าไปนู่นค่ะ มันมีที่นู่นร้านแต่หนูเห็นอีกร้านหนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ อู้ ร้านนี้เยอะมาก นู่น เห็นไหม ฟ้าเนี่ยร้านเนี่ยเยอะมาก นี่ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ ฟ้าก็จะพาไป <gasps> โอ้เยอะมากนู่นพลัน
เกเรดอ
มีเกรดอ ด้วยนะคะ โอ้เยอะมากดู ร้านนั้น เยอะที่สุด เขาเขาไปหาปลาเขาขึ้นไปข้างบนละ โอ้ยลงไปหมดเลย แล้วดูอันนี้มันสี <laughs> ชมพูเลยอะ นี่ค่ะ
你是有点
อืม นี่ โอ้โห
นอร์แค่นั้นแหละ
ปีปี เออ เร็วเร็วเร็วเราแท็กก็เหลือนั่นมาจากกันนี่กูก่อนเนี่ยจริงเหรอ
เลย อย่ามาดับรอดเลยแค่นั้นวู้
น้าแหละ นี่นี่นี่อีอี อี เขาตอนเข้าไปในคิดดีหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนน้อย
เอ๊ะ เอ๊ะ ตาอาตาระเลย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 เห็นไหมเลย
ตะเกียบสิ
ดู อันนี้คืออยู่ใกล้น้ำห้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เลย
ฟ้าฟ้าไม่เอาหรอ นี่นี่นี่
เกี่ยวอะไรมาเนี่ยสิละอู้
คนหาปลาก็ไปหาปลาอยู่นี่ค่ะเห็ดหูหนูที่เราตามหาแต่ว่ามันแห้งไปแล้วค่ะ
นู่น
ไม่มี ไม่มีเลย โอ้ข้างล่าง ดู ให้ฟ้าไปเก็บนะคะ ดู ค่ะมันก็จะเก็บผักค่ะ นี่ ผักเกเรเดาะนั่นเองค่ะ หาอยู่หากิน ภาษาเด็กดอยนะคะ นุเอาแครอทมาฝาก
เอ๊ะ对吧？
อยากให้คุณได้กิน กินแล้วแก้มจะแดง แดงเมื่อสีแครอทลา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  อุ้ยดอกกล้วยไม้สวยมาก อันนี้คือมันล้มนะคะ ดอกไม้สวยมาก มันล้ม แต่ว่ามันดอกไม้ดอกกล้วยไม้สวยมากค่ะ ต้นไม้ล้มค่ะ มันหักจากกิ่งมันนะคะ แต่ดอกกล้วยไม้สวยจริงนะ ดูสิ นี่ ดอกไม้ตามธรรมชาติ เจอมันอีกแล้ว แมงขี้ควาย โอ้ยเก็บตก อันนี้มันเป็น เดี๋ยวเราไปทำตรงใกล้ๆน้ำห้วยดีกว่า เดี๋ยวมันจะมุดเข้าไปในดินนะคะ มันเดินเร็วมากอะ <laughs> สั่นนิ้ว
几了哩，几了哩。
<laughs> โอ้มันกำลังออกลูกเยอะมากเลยอะฟ้าเนี่ย มันกำลังออกลูกเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเรามาที่แบบมันโล่งๆอะมันจะเก็บง่ายกว่าค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย